การาดฟ้าไปการาดฟ้าก็ได้ไป
โอเคครับ
ไอ้ดอกที่ไหน
การาดฟ้าครับมาเลย การาดฟ้าการาดฟ้ามาเลย ยังไงอ่ะ
ต้องรอพวกกันดิ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับสุดดำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวอ้าว อ้าว
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไปกลับไป
อยู่ไหนเนี่ย
อย่าขึ้นนะครับ
คุณเบิร์ดว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ใครครับเนี่ย
อยู่ airdrop แล้วฮะ
โดนปรับด้วยออกนะ
ไหนอะ
นี่ไงผมเห็นคุณละ
นายก
ปรับเลยครับนายกมาปรับเลย
ผมไม่เห็นคุณเลยเนี่ย
คุณมองมาตรงตรงเลยผมยืนอยู่ เห็นไหม
ตรงตรงตำรวจเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเคโอเค
สูทดำต้องขึ้นสูทแล้ว
เร็วๆนี้ครับคุณตำรวจเร็วๆนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ย
เร็วๆนี้แน่ๆครับ
แล้วมีคนถ้ามีคนขึ้นสีดำด้วยทำไงครับเนี่ย
ต่อยครับต่อยเลยฮะ
ถูกครับ ถูกครับถ้าเกิดว่านั่นแหละเมื่อที่ผมบอกแหละถ้าเกิดว่าผมขึ้นแกล้งแล้วถ้ามาคอยผมเปลี่ยนอ่ะ
เออ
ต้องไฟอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเออเขามาพูดด้วยว่าเขาจะขึ้นด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
เหรอจะเอาด้วยเหรอ ถ้าเขาบอกแบบคอสุดดำด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ผมมีกันแล้ว ไม่ได้ครับต้องมีคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย
อืมไม่ยอม
แล้วเรามีกี่คน
สีดำมันต้องมีสีเดียวครับ
เรามีกี่คนแล้วเนี่ย
มีรอ สิบเกิน15ครับ
เฮ้ย
เกิน15แต่ว่า อยากจะให้สล็อตขยายนะจริงๆอะ
มะพร้าว
เดี๋ยว
นะครับถ้าไปเมืองใหม่แล้ว
ใจ ไม่
มะพร้าว
ใจเย็นก่อนนะว่า
อะไรนะอะไรนะ
มัน
วันนี้มีเพื่อนพี่มารวมเลยนะ
15 ก่อน
ใครอะ
คุณเบิร์ดคุณเบิร์ด
อ๋อโอเคก็ได้คนแน่
เนี่ยคุณเบิร์ด
อ๋อ สองคนเหรอ
เอาว่าไงคุณเบิร์ต
เดี๋ยวรอพักพวกผมมาก่อน
ได้ครับ
กี่คนครับเนี่ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามต่อย
วันนี้เขาจะรวมกับเรา
ฮัลโหล
โอเคครับ
ไหนเนี่ย
อันนี้ตำรวจเล่นด้วยไหม
คุณตำรวจคนไหนชนผมเนี่ย
เขาตีแล้วเอ้า
โอเคโอเค
ผมสูตรขาวเปิดก่อนเลย
สาวยังลืมโอ้ย
ถ้าเราจะรวมกัน
เปิดแล้ว
เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ถ้าเราจะรวมกันเราถอดเสื้อกันนะอย่าแต่
ถอย
แต่ยังไม่ขึ้นแก๊งไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลย
รอ
จอนเอาไหม
ยูไอ้ดรอปแล้วมาเลยมาเลย
เอาจะเอาเลยไหมล่ะครับ
เอาก่อนก็ได้
ไม่สนใจแบบสีดำมีสองสีบ้างครับเนี่ย
แล้วนะครับ
สองดำมีสองสูตรไม่สนใจบ้างครับเนี่ย
มาที่กลางไอ้ดรอปเลย
แบ่งปันแก๊งคนอื่นเขาหน่อย
เพราะว่าตอนแรกผมจะเอาสีขาวแหละแล้ว
เฮ้ยต้องชนแล้ว
สักพักเขาขึ้นสีขาวมาก่อนเงี้ยผมก็งงกันผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำไง
ชนเลยต้องชนแล้ว
อยากใส่แล้วอะจอยอยากใส่แล้วอะ
ถ้าสมมติ
ไปสิครับ
ถ้าผมจะทำ
เฮ้ยคุณจอนใจเย็นเรามีแค่3 คนเอง
พี่จอย
เอาดิ
เอาเลยปะ
อันนี้คุณมากันหมดยังครับก๊อกสองมายัง
3 4 5ให้เวลาหยุดให้กูทำไม
แต่ไม่ให้หยุดทำไมไอ้ดอกก็ตก
โทษนะมากันยังอ่ะ
พวกไหนมากันเนี่ย
คืออะไรครับ
อ๋อคือจะเล่นเหรอเดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยก็ได้
มาครบยังครับ
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวผมกลับไปถึงนู่นแล้วเอาเลยนะ
ได้
ไหวอ่ะคุณจอน
ไป
สวัสดีครับ
ไปเลยมะพร้าว
จะได้ว่าเลือกซี่โทษไง
หมดแล้ว
ต่อยเอาสุดขาวนะ
ไม่สุดเมืองไทย
ถ้าคุณดำทองผมได้ดำขาวคนนี้
พี่มะพร้าว
มาเลย
อันนี้แก๊ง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 ชื่ออะไรครับ
แก๊งเท้าแก๊งเท้า
แก๊งอะไรครับ
อะไรนะครับคุณหมอ
แก๊งชื่ออะไรครับ
แก๊งเท้า
ยังไม่ตั้งชื่อนะฮะ
จำมา
ไม่ใช่นายกนี่หว่า
เออมาดิมาเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่มะพร้าวพี่มะพร้าวอยู่ไหนโหลนี่ปะเนี่ย
ครับนี่ผมเนี่ยนี่
ผมมาช่วยนี่หูดนี้นะ
ได้
โอเคป่ะโอเค
ทำไมพันธมิตรเราเยอะจังวะมะพร้าว
เลย
เดี๋ยว
พันธมิตรเราเยอะจังวะ
สีฟ้าใช่ไหมหูสีฟ้าเนาะ
น่าจะพวกกันนะครับ
โอเค
แก๊งเท้าไหวอยู่แล้วบวก
เอาไงพี่
เราเลยเขาโดนเขาตัดกับช่างไปแล้วเมื่อกี้เลยเขาเหลือน้อยแล้วเนี่ย
กับเลยสูตรดำที่ฟรีดอม
เอาเลยละกัน
ไปเข้าเลย
ไม่ต้องลุมอ่ะ
ตัดเอาไป
โอ้ยคุณเบิร์ดแต่กันเองกันอ่ะ เข้าตัดทีละคนดิ
ช่วยหน่อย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 พี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
นู่นนู่นทางนู้นอีกทางนู้นอีกสองคนนั้นเขาเล่นป่ะน่ะอ้าวใครเก็บไอ้ดอกไปละ
ไหนว่าไอ้จ่อย
เขาน่าจะเก็บก่อนนะ ลองไปฟังดู
อ้าวอ้าว airdrop
โทษด้วยนะครับพี่โทษด้วยนะครับพี่โทษด้วยนะครับ
โทษครับโทษทุกคนโทษทุกคนนะโทษทุกคน
โทษด้วยครับพี่
คุณเก็บ airdrop เหรอครับ
ก็เดี๋ยวใส่กันเลย
ไม่เดี๋ยว
ใส่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หมอนี่แม่งยุ
ใส่กันเลยแล้วคนสุดท้ายก็เดี๋ยวตำรวจเทเลอร์
มันต่อยพี่ล้มเลยแต่พี่ชี้ดู
ใส่เลยโหลเอา
ใส่เลย
ใส่เลย
เอาแล้วเรื่องผมไม่เต็มแล้ว
ถูกต้องครับเขาต่อยมาอยู่แล้ว
ตกลง
มะพร้าวยังอยู่ปะเนี่ย
เสื้อน้ำเงินใช่ป่ะครับ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจเอาดิเอาดิ
อย่าลุมดิอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมมาดิมาดิมาดิสวนหน่อยดิ
มะพร้าวค่อยทำเองเนี่ยมะพร้าวน้องพี่
พูน้ำเงินอะพูน้ำเงินคือเราต้องตีปะ
ไม่รู้อ่ะ เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้
เอาเลยดีกว่ามา
โอ้ยเยอะมะพร้าวพี่มาหาแล้วพร้าวอยู่เนี่ย